โอ้โห พี่น้อง ประเทศไทยไม่ได้มีแค่ความสามัคคีและไม่ได้มีแค่น้ำใจทุกคน แต่ว่าประเทศไทยยังมีแสนยานุภาพที่แข็งแกร่งในกองทัพไทยเยอะมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยนะคะทุกคน และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ มาดูมาชมทุกคน ศักยภาพหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ในกองทัพไทยเนาะว่าจะมีอะไรบ้างทุกคน แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ แล้วก็จะมีความทันสมัยล้ำสมัยขนาดไหนเนาะทุกคน มาดูมาชมด้วยกัน ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້ຈ້າ ພີ່ໆ FC ເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ແລະມື້ນີ້ນ້ອງລັດຈະພາພີ່ໆມາດູມາຊົມທຸກຄົນ ศักยภาพหรือว่าแสนยานุภาพของประเทศไทยในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนทุกคน ซึ่งในปัจจุบันนี้ประเทศไทยเกียมจัดซื้อทุกคน เครื่องบินรบกริพเพนทุกคน มาประจำในกองทัพอากาศไทย คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยมีทรัพย์และก็มีกำลังในการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาประจำที่กองทัพไทยเยอะมากทุกคน คือประเทศไทยเขารวยขนาดนี้เลยเหรอทุกคน และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคนว่าประเทศไทยจะมีอาวุธเด็ดๆ อะไรบ้างทุกคน มาประจำที่กองทัพอากาศไทยหรือว่ากองทัพไทยทุกคน มาดูมาชมด้วยกัน และก่อนจะไปชมคลิป น้องรัฐขออนุญาตเจ้าของช่องเด้อจ้า ที่นำคลิปมารีแอคชั่นหรือว่ามาเผยแพร่ให้พี่ๆ ได้ดูได้ชมทุกคน ศักยภาพของกองทัพไทยเนาะว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนทุกคน มาดูมาชมด้วยกัน
อาจคาดไม่ถึง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 6 อาวุธทันสมัยของไทยที่มีศักยภาพสูง สามารถป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบางชนิดก็ล้ำสมัยระดับโลก มาเริ่มกันเลยที่อันดับ 1 F-16 Fighting Falcon ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในเครื่องบินที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์สงครามอากาศ ออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาในยุค 1970 แต่ยังคงถูกพัฒนาและใช้งานจนถึงปัจจุบัน ด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นในราคาที่ประหยัดกว่ารุ่นอื่น F-16 มีความเร็วสูงสุดเกือบ 2 เท่าของความเร็วเสียง หรือราว 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถบินได้ไกลถึง 4,200 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง จุดเด่นคือความคล่องตัวสูง ออกแบบให้นักบินควบคุมได้ง่าย เหมาะกับการรบอากาศแบบประชิดตัว ในประเทศไทย เครื่องบิน F-16 ได้เข้าประจำการในหลายฝูงบิน และยังเป็นแกนหลักในการป้องกันน่านฟ้าไทย F-16 ไม่ได้เก่งแค่การบิน แต่มันยังเป็นแพลตฟอร์มยิงอาวุธเคลื่อนที่ที่น่ากลัว มันสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายแบบ ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศ จรวดอากาศสู่พื้น และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ นักบินสามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำทั้งบนฟ้าและพื้นดินแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย F-16 ของไทยได้ผ่านการอัปเกรดหลายครั้ง ทำให้ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและพร้อมรบในทุกสถานการณ์ เรียกได้ว่า F-16 คือฟันเฟืองสำคัญในการรักษาอธิปไตยทางอากาศของไทย มาต่อกันที่อันดับ 2 รถถัง T-84 Oplot M รถถังหลักของไทยไม่ได้ผลิตในประเทศ แต่คือสุดยอดเทคโนโลยีจากยูเครน นั่นก็คือ T-84 รถถังสมรรถนะสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไทยได้จัดหา T-84 จำนวน 49 คัน เพื่อเสริมกำลังทหารราบให้แกร่งยิ่งขึ้น T-84 มาพร้อมเกราะป้องกันแบบ Reactive Armor ที่สามารถสลายแรงระเบิดจากจรวดต่อต้านรถถังได้ ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลัง 1,200 แรงม้า ความเร็วสูงสุดกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะมีน้ำหนักกว่า 50 ตัน แต่มันเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวบนสนามรบ ห้องขับเคลื่อนแยกจากห้องลูกเรือ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้ทหารภายใน T-84 มันไม่ใช่แค่รถหุ้มเกราะธรรมดา แต่มันคือโรงงานอาวุธเคลื่อนที่ติดตั้งปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตร พร้อมระบบโหลดอัตโนมัติ สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ จรวดนำวิถี และระเบิดแรงสูงได้หลากหลายรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 7.62 และ 12.7 มิลลิเมตรสำหรับสกัดเป้าหมายใกล้เคียง ทำให้เป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความทันสมัยของกองทัพบกไทย มาต่อกันที่อันดับ 3 เรือดำน้ำหยวนคลาส เงียบลึกแต่ทรงพลัง เรือดำน้ำไม่ใช่แค่อาวุธ แต่คือเครื่องมือรักษาความมั่นคงในทะเลอย่างแท้จริง และในยุคปัจจุบัน ประเทศไทยเองก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคของการป้องกันใต้น้ำด้วยการจัดหาจากประเทศจีน เรือดำน้ำชั้นหยวน ใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้า และเสริมด้วยเทคโนโลยี AIP ซึ่งช่วยให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้น โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือความเงียบ ที่แม้เรดาร์ศัตรูก็ตรวจจับได้ยาก นี่จึงเป็นอาวุธที่ทำหน้าที่เป็นสายลับเงียบแห่งท้องทะเล แม้จะล่องหนใต้ผืนน้ำ แต่ความสามารถของหยวนคลาสนั้นรุนแรงไม่น้อย เรือลำนี้สามารถติดตั้งตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตร จรวดปล่อยจากใต้น้ำ และแม้แต่อาวุธปล่อยนำวิถีสู่เรือผิวน้ำได้ สามารถโจมตีเรือศัตรูได้อย่างแม่นยำก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัว นอกจากนี้ยังมีระบบโซนาร์อัจฉริยะ ระบบนำทางด้วยดาวเทียม และอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง มันจะเป็นหมากสำคัญในการปกป้องอ่าวไทย และน่านน้ำฝั่งทะเลอันดามัน เป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพเรือไทยให้ทัดเทียมภูมิภาค มาต่อกันที่อันดับ 4 JAS 39 Gripen หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากสวีเดน และประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ใช้มัน เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์รุ่นใหม่จากบริษัท Saab ชื่อของมันย่อมาจาก J โจมตี A สกัดกั้นทางอากาศ S ลาดตระเวน แสดงให้เห็นว่ามันทำได้ทุกภารกิจในลำเดียว กองทัพอากาศไทยเลือกเพราะมันฉลาดเบาแต่โหด ใช้งานง่ายบำรุงรักษาต่ำ และใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเช่น ระบบเชื่อมต่อข้อมูลลับแบบเรียลไทม์ที่ทำให้หนึ่งลำสื่อสารกับเครื่องบินอีกหลายลำ มันไม่ได้แค่บินเร็ว แต่มันคือสมองบินได้ ติดตั้งระบบเรดาร์ Raven ES5 ตรวจจับได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร พร้อมขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ Meteor และ IRIS DECT ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ศัตรูยังมองไม่เห็น ด้วยความเร็วกว่า 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการกว่า 1,500 กิโลเมตร และความแม่นยำระดับสูงกริพเพนจึงกลายเป็นอินทรีฟ้าผู้ปกป้องอธิปไตยไทยในอากาศอย่างแท้จริง มาต่อกันที่อันดับ 5 เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ยักษ์เงียบแห่งท้องทะเลไทย เรือลำนี้สร้างโดยเกาหลีใต้ ภายใต้แบบเรือที่ปรับปรุงพิเศษสำหรับไทย ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีล่องหนตัวเรือมีมุมตัดเรดาร์ ทำให้ตรวจจับได้ยากกว่าฟริเกตทั่วไป และสามารถล่องเรือได้อย่างเงียบสงบ แต่เปี่ยมไปด้วยพลังการรบแบบครบวงจรทั้งผิวน้ำ ใต้น้ำ และอากาศ เรือมีขนาดใหญ่ถึงกว่า 3,650 ตัน ความยาวเกือบ 124 เมตร บรรทุกลูกเรือได้กว่า 600 นาย พร้อมศูนย์บัญชาการรบแบบดิจิทัลเต็มระบบ เรือหลวงมาพร้อมระบบอาวุธครบเครื่องที่สามารถโจมตีได้ทุกมิติ ติดตั้งจรวดนำวิถีต่อต้านเรือรบ ปืนใหญ่เรือขนาด 76 มิลลิเมตร ระบบ CIWS ปืนกลต่อต้านอากาศยานระยะประชิด รวมถึงระบบปล่อยตอร์ปิโดสำหรับโจมตีเรือดำน้ำศัตรู ภายในมีระบบควบคุมการรบ Combat Management System ที่สามารถเชื่อมโยงกับเรือลำอื่น เครื่องบิน หรือฐานเรดาร์ภาคพื้น เรือลำนี้จึงไม่ใช่แค่เรือรบ แต่คือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่พร้อมรับมือทุกภัยคุกคามในยุคสงครามทันสมัย มาต่อกันที่อันดับ 6 จรวด DTI 1G คุณรู้หรือไม่ว่า ประเทศไทยพัฒนาระบบจรวดนำวิถีระยะไกลได้ด้วยตนเอง และมันก็คือระบบที่ชื่อว่า DTI 1G ซึ่งพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ร่วมกับความร่วมมือจากจีนในช่วงต้น DTI คือระบบจรวดหลายลำกล้องแบบเคลื่อนที่ มีรัศมีทำการไกลถึง 150 กิโลเมตร ซึ่งไกลกว่าระบบจรวดทั่วไปหลายเท่า และที่สำคัญคือใช้ระบบนำวิถีแบบ GPS ทำให้ยิงแม่นยำถึงเป้าหมายระดับตึกเดียวก็โดน DTI ไม่ได้มีดีแค่ไกล แต่ยังเร็วรุนแรงและแม่นยำ สามารถยิงจรวดได้พร้อมกันหลายลูกจากแท่นยิงสี่ท่อ ระบบควบคุมยิงเชื่อมโยงกับเรดาร์ตรวจจับเป้าหมาย และสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วด้วยรถลำเลียงแบบล้อยาง จรวดแต่ละลูกบรรจุหัวรบแรงสูง สามารถใช้ทำลายฐานทัพ โครงสร้างยุทธศาสตร์ หรือแม้แต่ยานเกราะขนาดใหญ่ได้ในวงกว้าง ในสถานการณ์วิกฤต เช่น ป้องกันแนวชายแดน หรือสกัดศัตรูระยะไกล DTI จึงเปรียบเสมือนค้อนฟ้าผ่าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากระยะไกล ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่ไม่ได้แค่ซื้ออาวุธ แต่กำลังสร้างมันเอง
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນແລ້ວເນາະ ຫົກອາວຸດເດັດ ຫຼືວ່າອາວຸດທີ່ຮ້າຍແຮງຂອງຝັ່ງໄທທຸກຄົນ. ງານນີ້ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຂ້າງບ້ານອິດສາປະເທດໄທແນ່ນອນ. ເພາະຫຍັງທຸກຄົນ? ເພາະວ່າປະເທດໄທເຂົາມີອາວຸດຍຸດໂທປະກອນຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ ແລະກະແຕ່ລະລຸ້ນແຕ່ລະຍີ່ຫໍ້ຄືທັນສະໄໝໃນດ້ານເທັກໂນໂລຢີເນາະ. ລວມໄປເຖິງທຸກຄົນ ອາວຸດຍຸດໂທປະກອນທີ່ປະເທດໄທຍັງມີຫຼາຍທຸກຄົນ. ແລະມື້ນີ້ນ້ອງລັດພາພີ່ໆ FC ມາເບິ່ງມາຊົມທຸກຄົນ ຫົກອາວຸດເດັດຂອງປະເທດໄທເນາະ. ກໍຄືປັດຈຸບັນນີ້ທຸກຄົນ ປະເທດໄທກໍກຽມຈັດຊື້ທຸກຄົນ ກິບເຟັນທຸກຄົນ ມາປະຈຳການໃນກອງທັບອາກາດໄທທຸກຄົນ ຈຳນວນສີ່ລຳທຸກຄົນ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າປະເທດໄທນີ້ຄືສຸດຍອດແຮງໃນດ້ານອາວຸດຍຸດໂທປະກອນເນາະ. ກໍຄືປະເທດໄທນີ້ເຂົາຈະເນັ້ນເລື່ອງ อาวุธเด็ดๆ ทุกคน เพื่อมาประจำการเนาะ เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยทุกคน และประเทศไทยมีความพร้อมหลายอย่างเนาะทุกคน พร้อมที่จะรบทุกคน นี่แหละที่มาของคำว่าประเทศไทยนี่รักสงบ ถึงรบไม่ขาดทุกคน นี่แหละคือศักยภาพของประเทศไทยเนาะ มันจะเฮ็ดให้เห็นเลยว่าประเทศไทยเขามีความพร้อมขนาดไหนเนาะพี่น้อง บ่ว่าในด้านประชาชนทุกคน ประชาชนนี่ก็มีความสามัคคีกันทุกคน พร้อมที่จะซัพพอร์ตและก็ให้กำลังใจเนาะ บ่ว่าประเทศไทยจะเจอเหตุการณ์หยังเนาะพี่น้อง ประเทศไทยเขาพร้อมที่จะสามัคคีพร้อมเฮียงหน้ากันทุกคน สู้เพื่อประเทศชาติทุกคน เห็นแล้วแบบออนซอนประเทศไทยเนาะพี่น้อง มีครบทุกอย่างทุกคน ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจที่คนไทยมีต่อประเทศชาติ หรือว่าประชาชนชาวไทยเนาะพี่น้อง เอาละเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน แสนยานุภาพหรือว่าความแข็งแกร่งของกองทัพไทยในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย